ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ Honda DIY นะครับ อ่า วันนี้นะผมก็มีคาปานะครับ ทั้งหมด สาม รุ่น สาม ขนาดนะครับ อ่า ก็จะมี อ่า หก ไมโครฟารัดนะครับ สาม ไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็ สามสิบ ไมโครฟารัดนะครับ วันนี้นะผมก็จะพามาวัดว่า สาม ตัวเนี้ยยังใช้งานได้อยู่ไหม อ่า สาม ตัวเนี้ยมีตัวไหนที่ผิดปกตินะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ อย่างยก ยกตัวอย่างตัวนี้นะ จะอยู่ในพัดลมตัวที่น่าจะประมาณตัวใหญ่นะเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นพัดลมในบ้านเราทั่วไปที่เราใช้ก็จะอยู่ที่ขนาดประมาณ อ่า สองจุดห้า นะครับ นี่ตัวนี้เป็น หก นะครับ ไมโครฟารัดนะครับ อ่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่ายังใช้การได้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวผมจะพามาเช็คดูว่า สาม ตัวนี้ตัวไหนเสียนะ มีตัวหนึ่งที่ค่าไม่ถึง nameplate ที่เขากำหนดไว้ก็คือ สาม ก็คือ หก ก็คือ สามสิบ เนี่ย เราจะมาดูว่าค่าตัวไหนมันผิดปกตินะครับ มันจะมีตัวหนึ่งผิดปกตินะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ก่อนอื่นเลยเราก็ปรับมิเตอร์นะครับ ไปที่โอห์มนะครับ แล้วก็กดไปที่โหมดวัดไมโครฟารัดนะครับ นี่ก็คือสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็จะวัดตัวนี้เป็นตัวแรกนะ เป็น หก ไมโครฟารัดนะครับ เราก็จะทำการ อ่า วัดไปที่มิเตอร์ วัดไปที่ขั้วสายนะครับ ขั้วไหนก็ได้นะครับ โอเคนะ อ่ะ นะครับ ผมก็ได้ทำการ อ่า เอาสายมิเตอร์นะ จ้ำไปที่เส้นของคาปาแล้วนะครับ ตัวนี้บอกว่าเป็น อ่า หก นะครับ ไมโครฟารัดนะครับ อ่ะ เราก็จะมาดู นี่ ก็จะขึ้น หก นะครับ เนี่ย ก็คือตรงเป๊ะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวถัดไปก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้บอกว่า สาม นะ เดี๋ยวมาลองวัดกันดูว่าจะ สาม จริงไหมนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ทำการต่อสายมิเตอร์เข้าไปแล้วนะ นี่ ขั้วไหนก็ได้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นแค่ สองจุดหก นะครับ แสดงว่าตัวนี้ อ่า ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะ ไม่เต็ม สาม ไมโครฟารัดนะครับ อันนี้ก็น่าจะมีความผิดปกติแล้วแหละนะครับ นี่ บางตัวนะ ถ้ามีความผิดปกติอาจจะวัดได้น้อยกว่าค่าที่เขากำหนดตรงที่อยู่ที่ตัวนะครับ ที่ตัว อ่า คาปาเองนะครับ แต่บางตัวเนี่ยเสียโดยการระเบิดหรือว่าบวมนะครับ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าพัดลมเราเริ่มจะหมุนช้าเนาะ สมมุติพัดลมหมุนช้านะ เราแกะออกดู เราวัดดูนะครับ อันนี้บอกว่า สาม ไมโครฟารัดนะครับ แต่พอเราวัดปุ๊บเราได้แค่ สองจุดหก เนี่ย เราก็ต้องควรเปลี่ยน จริงๆก็ควรเปลี่ยนแหละนะครับ อ่า โอเคนะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาวัด สามสิบ ดูนะครับ ว่า สามสิบ จะขึ้นยังไง โอเคครับผม ทำมือเดียวนะครับ อ่ะ รอสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ นี่ ตัวนี้บอก อ่า สามสิบ ไมโครฟารัดนะครับ สีมันติดนะ จริงๆเขาน่าจะบอกว่ามีบวกลบด้วย แต่มิเตอร์เราได้ สามสิบเอ็ด นะครับ แสดงว่าตัวนี้นะครับ ไม่เสียนะ ค่าที่บวกขึ้นไปนี่ถือว่ารับได้นะครับ สามสิบเอ็ด เนี่ย แต่ถ้าน้อยกว่า สามสิบ เนี่ย แสดงว่ามันข้างในมันอาจจะเกิดการสึกหรอแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ แต่อันนี้ก็วิธีการเช็คคร่าวๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้มาไวไปไวครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า วันนี้เหงาๆครับอยู่โรงงาน ก็เดี๋ยวจะพามาวัดอะไรเช็คอะไรก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมกับ HONDA DIY นะครับ ช่างไฟฟ้ากำลังเรา <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะ <laughs>